เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,880 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพนะครับ ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันคือประมาณ 24 ปีนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ อายุ 55 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก 1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,880 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 50% 50% ของ 13,880 บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 6,940 บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,880 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 13,880 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 5,899 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,880 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่ม เป็น 35% 35% ของ 13,880 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,858 บาท ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,880 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 13,880 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,817 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,880 บาทนะครับ 20% ของ 13,880 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,776 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆบ้างนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 34 ปี ได้รับบำนาญ 6,732 บาท ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 33 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,524 บาท ส่งมา 32 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,315 บาท ส่งมา 31 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,107 บาท ส่งมา 29 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,691 บาท ส่งมา 28 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,483 บาท ส่งมา 27 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,274 บาท ส่งมา 26 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,066 บาท ส่งมา 24 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,650 บาท ส่งมา 23 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,442 บาท ส่งมา 22 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,233 บาท ส่งมา 21 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,025 บาท ส่งมา 20 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,817 บาท ส่งมา 19 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,609 บาท ส่งมา 18 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,401 บาท ส่งมา 17 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,192 บาท ส่งมา 16 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,984 บาท ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ sso.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ